Hello guys สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำป้ายเตือนต่างๆ ในสถานประกอบการกันนะครับ มีทั้งหมด 25 ป้ายครับ จะมีป้ายอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ Enjoy watching.
Beware overhead hazards ระวังศีรษะ สามารถพบป้ายนี้ได้ในสถานประกอบการ เช่น โรงงาน และเขตการก่อสร้างทั่วไปครับ Beware trip hazards ระวังสะดุด สามารถพบป้ายนี้ได้ในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปครับ Beware moving machinery ระวังอันตรายจากเครื่องจักรในขณะเครื่องจักรกำลังทำงาน สามารถพบป้ายนี้ได้ตามโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปครับ Beware corrosive substance ระวังสารกัดกร่อน สามารถพบป้ายนี้ได้ตามโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปครับ Beware flammable ระวังวัสดุไวไฟ สามารถพบป้ายนี้ได้ในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปครับ Danger ระวังอันตราย สามารถพบป้ายนี้ได้ในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปครับ Beware high voltage ระวังไฟฟ้าแรงสูง สามารถพบป้ายนี้ได้ในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไป และลานไกลครับ Beware toxic ระวังสารเคมีอันตราย สามารถพบป้ายนี้ได้ในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปครับ Beware radiation ระวังสารกัมมันตรังสี สามารถพบป้ายนี้ได้ในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปครับ Beware explosive ระวังวัตถุระเบิด สามารถพบป้ายนี้ได้ในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปครับ Wear head protection สวมหมวกนิรภัย สามารถพบป้ายนี้ได้ตามโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปครับ Wear safety glasses สวมแว่นตานิรภัย สามารถพบป้ายนี้ได้ตามโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปครับ Wear ear muff สวมที่ครอบหูลดเสียง สามารถพบป้ายนี้ได้ตามโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปครับ
Wear earplugs สวมใส่ที่อุดหู พบป้ายนี้ได้ตามโรงงานและเขตก่อสร้าง Wear mask สวมใส่หน้ากากกันฝุ่น พบป้ายนี้ได้ตามเขตก่อสร้างที่มีความหนาแน่นของฝุ่นละออง Wear respirator สวมใส่หน้ากากกันสารเคมี พบได้ที่โรงงานที่มีสารเคมีครับ Wear full face สวมใส่หน้ากากเต็มใบ พบได้ที่โรงงานและเขตก่อสร้าง Wear face shield สวมใส่กระบังหน้านิรภัย พบเจอป้ายนี้ได้ตามโรงงานครับ Wear welding helmet สวมใส่หน้ากากเชื่อม พบเจอป้ายนี้ได้ตามโรงงานที่มีการเชื่อมครับ Wear hand protection สวมใส่ถุงมือนิรภัย พบเจอป้ายนี้ได้ตามโรงงานทั่วไปครับ Emergency Shower ชำระล้างฉุกเฉิน พบเจอป้ายนี้ได้ตามโรงพยาบาลและห้องแล็บครับ Emergency Eye Wash ชำระล้างตาฉุกเฉิน พบเจอป้ายนี้ได้ตามโรงพยาบาลและโรงงานทั่วไปครับ
First Aid Kit.
ชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับป้ายนี้นะครับ พบเจอได้ในหลายสถานที่ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล และโรงงานทั่วไปครับ First Aid ปฐมพยาบาล พบได้ในหลายสถานที่เหมือนกันนะครับ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล และโรงงานทั่วไปครับ Emergency Telephone โทรศัพท์ฉุกเฉิน พบได้ที่โรงงานและโรงพยาบาลครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องป้ายในสถานประกอบการต่างๆสำหรับ EP หน้าจะเป็นอะไรต่อไป ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ